สวัสดีครับพี่น้องนี่คือผลงานการเทรดคู่เงิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ก็สามารถทำกำไรได้ สี่พัน กว่าบาทนะครับ โดยพอร์ตหลักพันนะครับกำไร สี่พัน ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ การเทรดก็ใช้ Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ Bollinger Band Moving Average แล้วก็ William นะครับ ดูแนวรับแนวต้านดู Time Frame นะครับ ดู Price Action นะครับ ก็สามารถที่จะเข้า Buy นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ แล้วก็ทำกำไรได้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ด้วยประสบการณ์การเทรดมาแล้ว สี่ ปีนะครับ มีความรู้ที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องเราใครที่เทรดมานานยังไม่กำไรนะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับพี่น้องเราทักมาที่เทรดสร้างชีวิตนะครับ เทรดสร้างชีวิต สร้างอนาคตสร้างบ้านสร้างรถไปด้วยกันนะครับ ด้วยมาตรฐานแล้วก็รับประกันคุณภาพเรียนแล้วต้องเทรดได้กำไรแน่นอนครับ ใครที่สนใจก็ทักมานะครับ คอร์สเรียนออนไลน์ในราคาพิเศษนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก่อนที่จะปรับราคาขึ้นในเดือนกันยายนนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาในแนวทางการหาเงินออนไลน์ แล้วก็เป็นอาชีพเสริม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ